แฟนคลับปุ๊กลุกเริ่มค่อนข้างแอนตี้เราที่เราแบบ คนเชียร์อะไรอย่างเงี้ย
อู้เหรอคะอันนี้หนูหนูไม่เห็นหนูยังไม่ได้แบบยังไม่ได้เข้าไปอ่านอะไรอย่างงี้มากมาย
เออ เออ
ถ้าเกิดคน anti เราแบบจะมีวิธีการรับมืออะไรยังไงบ้างไหมคะต่อไป
ก็ไม่ทำอะไรค่ะก็คงเฉยๆ
คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมมีข่าวนะครับผมของนางเอกสาวมุกมุกดานะครับผมมาอ่านให้ทุกคนฟังหลายๆคนเนี่ยอาจจะได้ดูคลิปสัมภาษณ์ของเธอไปแล้วนะครับผมก็จะรู้ว่าการให้สัมภาษณ์ของมุกดาเนี่ยค่อนข้างที่จะตอบอย่างมีสติแล้วก็เป็นการตอบคำถามที่ดีเลยทีเดียวนะครับเรื่องราวของการสัมภาษณ์นะครับผมก็คือเริ่มต้นจากกระแสของเรื่องมัทุรสโลกันนะครับผมที่เรตติ้งค่อนข้างดีนะครับแฟนๆเนี่ยก็จิ้นระหว่างไมค์ภัทรเดชนะครับผมกับมุกดานะครับลุ้นว่าอยากให้มีแบบว่า something ให้มีเป็นคู่จริงกันนอกจอนะฮะก็เลยมีกระแสนะครับผมของแฟนคลับกลุ่มเพื่อนสนิทนะครับผมของไมค์ภัทรเดชนะครับผมนั่นก็คือปุ๊กลุกฝนทิพย์นะครับนักข่าวเนี่ยก็ถามว่าเอ้ยมีแฟนคลับในกลุ่มที่จิ้นเนี่ยเขาก็อยากให้มีแบบว่าจิ้นกันนอกจอนะครับแต่แฟนคลับกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่แอนตี้เนี่ยเขาก็บอกว่าแค่ในจอก็พอนะครับผมมีการแอนตี้มุกดานะครับผมจากบทสัมภาษณ์ที่นักข่าวได้ถามในคลิปนะครับคลิปที่ผมเอามาให้ทุกคนดูนะครับผมตัดสั้นๆมาให้ดูเครดิตจาก News Plus นะครับถ้าใครอยากดูเต็มๆนะครับผมก็ด้านล่างคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งเครดิตไว้ให้นะครับก็ไปหาดูกันได้นะครับผมถ้าใครยังไม่ได้ดูเนาะแต่ถ้าใครดูแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่ามุกดาเนี่ยตอบอย่างดีมากเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะอ่านข่าวนี้นะครับผมให้ทุกคนฟังสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูคลิปสัมภาษณ์นะครับว่าเรื่องราวเนี่ยมันเป็นยังไงและมุกดาเนี่ยตอบคำถามยังไงนะครับเครดิตข่าวที่อ่านให้ฟังนะครับผมมาจาก entertain ที่นี่ ดอท คอม นะครับเขาได้บอกว่ามุกมุกดาวอนแฟนคลับเปิดใจหลังเจอกระแสแฟนคลับคู่จิ้นไม่ปลื้มนะครับถือเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวของวิกหมอชิตที่บอกเลยว่าหลังจากที่กระแสละครเรื่องมัทุรสโลกันจบลงและโบกมือลาไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาทำเอากระแสละครเรื่องนี้ขับให้นางเอกของเรื่องมุกมุกดานรินทร์รักเป็นที่รู้จักและมีแฟนคลับติดตามและต่างก็ปรบมือให้กับการแสดงของเธอที่เรียกว่าตีบทแตกกันเลยซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นของธรรมดาที่คู่กันมากๆเพราะในเมื่อมีแฟนคลับที่อินกับคู่พระนางเรื่องนี้แล้วก็ต้องมีแฟนคลับที่ไม่อินกับคู่จิ้นคู่นี้ด้วยซึ่งล่าสุดวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มุกมุกดาได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับทีมงานสื่อไทยว่าละครเรื่องนี้ละครเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องนึงค่ะที่มีฉากตบจูบที่หนูเชื่อว่าน่าจะทำให้หลายๆคนฟินค่ะส่วนกระแสใน Twitter ในโลกโซเชียลหนูก็มีเช็คบ้างค่ะยิ่งเวลามีฉากเลิฟซีนด้วยแล้วจะมีแฟนคลับที่เขาฟินมากๆคอยส่งมาให้เราดูด้วยส่วนเรื่องที่ แฟนคลับไม่ปลื้ม เอาจริงๆ หนูว่ามันเป็นบทบาทที่หนูได้รับมามากกว่า เราก็อยากทำบทบาทนั้นให้เต็มที่ ถ้าถามว่าพร้อมที่จะรับมือไหม มันก็พอค่ะ แต่อย่างที่บอกมันคือบทบาท มันคือการแสดง ไม่หวั่นมีปัญหาปุ๊กลุกฝนทิพย์คนละส่วนกัน ไม่หรอกค่ะ มันก็เป็นบทบาทในละคร เพราะว่าชีวิตจริงข้างนอกมันก็คนละส่วนกัน ถ้าเจอเราก็จะคุยเรื่องกระแสละครมากกว่า ไม่ได้คุยเรื่องจิ้นเลยค่ะ กับพี่ปุ๊กลุกเคยเล่นละครด้วยกันอยู่ค่ะ แต่ไม่เคยมีการคุยส่วนตัวค่ะ พี่เขาก็ทำงานของพี่เขา ไม่รู้ถูกแฟนคลับนางเอกแอนตี้หรอคะ อันนี้หนูไม่เห็นเลย ยังไม่ได้เข้าไปอ่านอะไรแบบนี้มากมาย แต่ก็คงไม่ทำอะไรหรอกค่ะ คงเฉยๆไป เพราะเราก็บริสุทธิ์ใจอยู่แล้ว ถ้าต้องร่วมงานกับพี่ไม้ก็ไม่เกรงค่ะ พี่ไม้เป็นคนที่ตั้งใจในการทำงานมาก ทำงานด้วยแล้วแฮปปี้ เป็นคนมีวินัยค่อนข้างเยอะ ในกองถ่ายก็ดูแลดีค่ะ พี่ไม้เขาสอนเวลาเข้าซีน เขาก็จะชวนคุยให้เรารู้สึก relax ให้สนิทกันมากขึ้น ไม่หวั่นกระแสต่อต้านจะทำให้การทำงานไม้ยากขึ้น ไม่กลัวค่ะ เราทุกคนน่าจะเข้าใจว่ามันเป็นงาน ส่วนหลังจากนี้ถามว่าจะรับบทเลิฟซีนดุเดือดอีกไหม กลัวไหม ไม่หรอกค่ะ เพราะเรื่องต่อไปก็เป็นบทน่ารักน่ารัก ไม่มีเลิฟซีนขนาดนี้ มีแค่กอดนิดๆหน่อยๆ แต่ถามว่าเรื่องนี้เลิฟซีนหนักสุดที่เคยเล่นไหม จริงๆแล้วเรื่องโซ่เวรีหนักกว่านี้อีกค่ะ แล้วก็หัวเราะเนื้อหาตอนท้ายนะครับผมเครดิตจาก เอ็ม จี อาร์ Online นะครับผมเป็นเนื้อหาเพิ่มเติมนะอ่าอันนี้ก็คือบทสัมภาษณ์นะครับผมของมุกดานะครับจริงๆแล้วเนี่ยมุกดาเนี่ยยังไม่ได้รู้เลยด้วยซ้ำว่ามีกระแสของแฟนคลับเนี่ยของทางปุ๊กลุกเนี่ยที่ว่าไม่ปลื้มนะครับผมอันนี้คือนักข่าวเนี่ยมาสัมภาษณ์แล้วก็ถามมุกดานะครับมุกดาก็บอกว่าอันนี้ก็คงจะไม่ทำอะไรนะครับผมเพราะว่าเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของบทละครมันเป็นเรื่องของการแสดงนะครับส่วนปุ๊กลุกเนี่ยเคยร่วมงานกันมาแล้วก็คือเรื่องนางทิพย์นั่นเองที่เคยร่วมงานกันนะครับส่วนว่าจะมีการจิ้นกันนอกจอหรือเปล่านะครับผมตัวมุกดาเนี่ยก็บอกว่าขอให้จิ้นกันน่ารักน่ารักในละครก็พอนะครับส่วนเรื่องเลิฟซีนว่าจะมีแบบนี้อีกไหมนะในเรื่องโซ่เวรีเนี่ยไม่มีเยอะขนาดนี้นะครับผมมีกอดนิดหน่อยนะฮะแต่ว่าถามว่าดุเดือดไหมเนี่ยในโซ่เวรีเนี่ยมีดุเดือดกว่านี้อีกครับถ้าใครเคยฟังเรื่องย่อของเรื่องโซ่เวรีมาแล้วเนี่ยคือนางเอกเนี่ยจะเจอบทหนักเลยตั้งแต่ต้นเรื่องนะครับอันนี้ก็รอติดตามกันไปโอเคฮะวันนี้แค่เอาข่าวมาเล่าให้ฟังเฉยๆนะครับผมจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรเลยนะครับผมเป็นแค่กระแสแฟนคลับเท่านั้นนะครับก็ไม่ได้ส่งผลกับตัวนักแสดงอะไรนะฮะยังไงก็ติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับผมมีข่าวแว่วๆมาว่าไมค์ภัทรเดชนะครับผมจะมีละครร่วมกับมีนพิชยานะครับผมเดี๋ยวจะมาทำคลิปพูดคุยกันสักหน่อยแล้วกันแต่ว่ายังไม่รู้หรอกว่าเรื่องอะไรนะครับผมยังไงก็รอติดตามมีอะไรเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีนะเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดนะครับผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ